รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างป่า สร้างน้ำ สร้างคุณค่าให้ชุมชน คือการตอบแทนคุณแผ่นดินในแบบของพี่สาวัน ณ บ้านไร่ตะวันหวาน อำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่
คืนคุณแผ่นดินก็แล้วกันว่าเราต้องการที่จะสร้างน้ำสร้างป่านะคะแล้วก็ถึงวันนี้เองเนี่ยฉันคิดว่า เราทำได้แล้วจริงๆนะคะนอกเหนือจากที่สร้างน้ำสร้างป่าแล้วชุมชนมีรายได้นะคะแล้วก็มีงานทำนะคะทุกคนแสดงออกถึงความ สามัคคีนะคะมีความรักกันนะคะสิ่งนี้เราก็พอใจแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการวันนี้เรายังอยู่กันที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติตามศาสตร์พระราชา อำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ค่ะ วิสาหกิจชุมชนขนาดใหญ่ที่สร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนบนพื้นฐานความพอเพียง อาณาจักรกว้างใหญ่บนพื้นที่ 600 กว่าไร่ คือสถานที่เล่าเรื่องราวความพยายามของนักพัฒนาคนเก่งของจังหวัดกระบี่ พี่สาววันตัน หญิงเก่งที่เปลี่ยนพื้นที่รกร้าง พื้นที่ป่าดินเสื่อมโทรมไม่มีแหล่งน้ำให้กลายมาเป็นศูนย์รวมความรู้ด้านเกษตรในอำเภอลำทับจังหวัดกระบี่ค่ะ
ด้วยใจของพี่เนี่ยที่จะทำตอนนั้นก็คือมาเห็นสภาพพื้นที่ที่ แห้งแล้งแล้วก็ไม่มีต้นไม้นะคะแล้วเป็นผิวขรุขระนะคะแล้วก็มีก้อนหินที่มีพืชขึ้นคลุมอยู่นะคะแต่เราตั้งใจที่จะ มาทำอย่างที่บอกว่าเราอยากจะสร้างป่าสร้างน้ำนะคะแล้วก็อยากสร้างบ้านเล็กๆอยู่หลังเดียวนะคะ ล้อมด้วยน้ำนะคะแล้วก็ด้วยป่าเนี่ยอยากจะให้รางวัลกับชีวิตนะของตัวเองว่า เราเองก็เป็นคนในพื้นที่แล้วก็ สร้าง ตัวขึ้นมานะคะจาก เริ่มต้นจากงานเล็กๆขึ้นมานะคะแล้วก็มีโอกาสหนึ่งนะคะที่เราสามารถที่จะมีพื้นที่เป็นของตัวเองได้นะคะ ก็อยากจะ อยู่แบบ ให้ความสุขกับตัวเอง
จากแผ่นดินรกร้างแห้งแล้งมีน้ำได้อย่างไรแนวคิดการสร้างน้ำสร้างป่าตามศาสตร์พระราชาณบ้านไร่ตะวันหวานสามารถสร้างน้ำได้อย่างไรไปฟังพี่สาวันกันค่ะ
พี่ตะวันนี้เป็นคนพื้นที่นะคะคนที่นี่เลยนะคะแล้วก็บ้านเกิดนะคะอยู่ที่อำเภอลำทับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นเหมืองเก่านะคะซึ่งพื้นที่รอบๆนะคะถ้าจะมองเนี่ย จะเป็นเนินเขาเพื่อนก็มองว่าเราอยากจะทำสิ่งดีๆนะคะให้กับบ้านเกิดของเรานะคะโดยการที่เราจะสร้างป่านะคะแล้วก็สร้างน้ำขึ้นมาพื้นที่ที่เข้ามาเนี่ยไม่มีน้ำแม้แต่หยดเดียวนะคะน้ำอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะคะก็คือเราขุดขึ้นมานะคะเราก็ใช้ตาม พระบรมราโชวาทของพระองค์ท่านนะคะว่าจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ ขุดแล้วก็กั้นน้ำนะคะเก็บกับน้ำไว้ได้นะ
บ้านไร่ตะวันหวานคือคำตอบของการสร้างป่าสร้างน้ำในพื้นดินแห้งแล้งมาแล้วกว่า 15 ปีที่เริ่มขุดบ่อน้ำเพื่อกักเก็บน้ำจนมีน้ำใช้ ศูนย์เรียนรู้กสิกรรมธรรมชาติการทำการเกษตรตามแนวทางศาสตร์พระราชาพัฒนาอย่างยั่งยืนที่กลายมาเป็นวิสาหกิจชุมชนขนาดใหญ่บนพื้นที่กว่า 600 ไร่ให้ชาวบ้านในอำเภอลำทับได้มีที่ทำกินมีรายได้กันค่ะ
ด้วยสภาพพื้นที่ด้วยทางภูมิศาสตร์แล้วนะคะเรามองแล้วว่าเราสามารถสร้างน้ำขึ้นได้จริงๆนะคะก็ตั้งแต่ซื้อมานะคะปีนี้เป็นปีที่15นะคะเราก็ขุดมาทุกปีนะคะปีที่1ปีที่4เนี่ยแทบไม่มีน้ำเลยนะคะพอช่วงหน้าฝนเราก็กักเก็บไว้นะช่วงหน้าแล้งเราก็เปิดปล่อยออกไปนะคะแล้วก็ขุดลงทุกปีนะ จนหลังจากนั้นเนี่ยประมาณปีที่7ที่8เนี่ยน้ำก็ไม่แห้งอีกเลยนะคะเพราะว่าเราได้สร้างป่าขึ้นที่เหนือน้ำจากร่องรอยของ เนินเขาที่เขาได้ขุดหินผุไปเนี่ยเราก็ได้ปลูกป่าขึ้นมานะคะสร้างป่าก็อย่างที่เห็นว่าตอนนี้สภาพโดยรอบโดยทั่วไปนะคะเรามีป่าแล้วก็มีน้ำนะคะ
วันนี้พี่สาวันก็นำขวัญชมพื้นที่ปลูกป่าและแปลงปลูกต้นมเหสักศักดิ์สยามินที่โอบล้อมไปด้วยแหล่งน้ำแสดงออกถึงความสมบูรณ์มีทางเดินสะพานคอนกรีตยาวให้เดินชื่นชมธรรมชาติป่าไม้ที่พี่สาวันและชาวบ้านในชุมชนช่วยกันปลูกและดูแลรักษาเพื่อให้เป็นป่าต้นน้ำของชุมชนด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนนะถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะเราได้ปลูก ต้นมเหสักศักดิ์สยามินนะคะเป็นต้นไม้พระราชทานนะคะอยู่ในโครงการของอพพรนะคะ อนุรักษ์พันธุกรรมพืชนะคะก็ปลูกมาเกือบ10 ปีแล้วนะคะส่วนหนึ่งแล้วก็ ในส่วนของโซนสัตว์พระราชานะคะเราก็จะเป็นพืชพันธุ์ไม้หายากนะคะที่จะให้ลูกหลานได้มองเห็นในอนาคตนะคะ
แนวคิดการสร้างรายได้ให้กับชุมชน เพื่อที่จะสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านอย่างยั่งยืนค่ะ
เราก็ได้มี โครงการนะคะ ของภาครัฐนะคะก็คือ สร้างงานสร้างอาชีพให้กับชุมชนนะคะทั้งปฏิบัติด้วยนะคะตอนนี้เราก็เป็นรูปธรรมแล้วนะคะว่า ส่วนต่างๆเนี่ยรายได้ที่เราเกิดขึ้นมานะคะเราก็จะให้กับ ทุกคนที่เข้ามาอยู่ที่นี่เป็นเรื่องของการสร้างกำลังใจนะคะให้กับคนที่เข้ามาอยู่นะ
ภายในอาณาจักรศูนย์ศึกษาเรียนรู้ด้านการเกษตรบ้านไร่ตะวันหวาน มีฐานเรียนรู้อะไรบ้าง ขวัญจะเป็นผู้นำไปชมเองค่ะ เริ่มจากขั้นแรกเมื่อเราเดินทางมาถึงบ้านไร่ตะวันหวาน ก็จะมีพนักงานซึ่งเป็นชาวบ้านในชุมชน คอยให้การดูแลนักท่องเที่ยวผู้มาเยือน แจ้งให้เราทราบว่าต้องทำอะไรบ้าง จากนั้นก็เลือกว่าจะนั่งทานกาแฟเย็นๆถ่ายภาพสวยๆในร้านกาแฟ หรือจะเยี่ยมชมฐานการเกษตรต่างๆ ภายในไร่แห่งนี้ซึ่งส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมา ก็จะเลือกไปเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้ต่างๆ อย่างขวัญในวันนี้ค่ะ การเดินทางไปดูฐานต่างๆ ต้องนั่งรถรางไปนะคะ คิดค่าบริการคนละ 90 บาท เพราะที่นี่มีพื้นที่กว้างมาก รถรางทุกคันก็จะมีเจ้าหน้าที่หรือว่าไกด์ประจำรถคอยให้ข้อมูล และความรู้กับนักท่องเที่ยวตลอดเส้นทางค่ะ ถึงแล้วค่ะจุดเช็คอินจุดที่1นะคะ ซึ่งเป็นจุดเช็คอินหมายเลข9ของที่บ้านไร่ตะวันหวานแห่งนี้นะคะ วันนี้ขวัญก็มาพร้อมกับ ไกด์ของที่นี่นะคะ ไปค่ะ เชิญเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะด้านใน โอ้โห จุดนี้มองเห็นได้รอบด้านเลยนะคะ น้องตาลแล้วก็สวยมากด้วยนะคะ เมื่อก่อนตรงนี้คือเป็นพื้นที่สวนปาล์มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นพื้นที่สวนปาล์มทั้งหมดเลยค่ะจุดนี้ค่ะ
ตรงนี้ปาล์มหมดเลย โอ้โห นี่ป้ายบ้านไร่ตะวันหวาน เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมาถ่ายภาพที่นี่ก็ต้องแบบมีนี่ ป้ายบ้านไร่ตะวันหวานเป็น background ด้านหลังด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายภาพกันตรงที่หน้าป้ายบ้านไร่ตะวันหวานนะคะ ถ่ายมุมด้านหน้าสวยๆเลยค่ะไปน้องตาล นี่นะคะคุณผู้ชมถึงแล้วค่ะ บ้านไร่ตะวันหวานนะคะ สำหรับจุดเช็คอินจุดที่ 1 ที่บริเวณบ้านไร่ตะวันหวานนะคะ มีชื่อเรียกว่าจุดเช็คอินหมายเลข 9 นะคะ นอกจากจุดเด่นไฮไลท์เป็นหมายเลข 9 ที่ทำขึ้นมาเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณรัชกาลที่ 9 แล้ว ยังมีหนึ่งจุดก็คือบริเวณตรงนี้นะคะ เรียกว่ารังนกเงือกนะคะ นี่มีตัวอย่างนกเงือกด้วยนะคะ และจุดที่นักท่องเที่ยวมาต้องมาถ่ายภาพก็คือตรงนี้นะคะ นี่ รังนกเงือกเป็นรังจริงๆนะคะ ที่สามารถเข้าไปแล้วก็เก็บภาพได้เดี๋ยวขวัญจะลงไปให้ดู อีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่มีความสวยงามนะคะ ที่บริเวณจุดชมวิวหมายเลข1หรือว่าจุดชมวิวหมายเลข9นะคะ ก็คือบริเวณรังนกตรงนี้นี่แหละค่ะ เป็นรังนกเงือกนั่นเองนะคะ ก็จะมีการทำรังขึ้นมาเพื่อให้เราได้มาเก็บภาพความสวยงามนะคะ แล้วก็มีนกเงือกให้เราได้เห็นด้วยนะคะสำหรับตรงนี้ที่เป็นความสำคัญของการมีรังนกเงือกขึ้นมานั้นนะคะ ก็เพราะว่าเมื่อก่อนบริเวณตรงนี้นะคะ จะเป็นจุดที่มีนกเงือกจริงๆนะคะ บินลงมาเกาะตามต้นไม้แบบนี้นี่แหละค่ะดังนั้นเมื่อทำเป็นบ้านไร่ตะวันหวานแล้วก็จึงอยากให้รำลึกถึงนกเงือกนั่นเองนะคะ แล้วก็นึกถึงความสมบูรณ์สมัยก่อนที่ยังมีนกเงือกหลงเหลืออยู่ที่นี่ค่ะ จากจุดตรงนี้นะคะคุณผู้ชมอากาศบริสุทธิ์มากๆ อากาศดีมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญขวัญสามารถนั่งมองวิวความสวยงามของธรรมชาติในบริเวณ 300 ไร่ตรงนี้นะคะ ได้รอบทิศทางเลยล่ะค่ะ เห็นทิวเขาที่มีความสวยงามนะคะ เห็นหนองน้ำเห็นธรรมชาติสวยงามของที่นี่นะคะ ซึ่งเย็นๆแบบนี้ต้องบอกว่าอากาศที่นี่นั้นน่าพักผ่อนมากๆเลยล่ะค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ บ้านไร่ตะวันหวานนะคะ นอกจากว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่สร้างรายได้สร้างงานให้กับคนในชุมชนแล้วนะคะ ก็ยังมีอีกหลากหลายจุดสวยงามนะคะ ที่เราสามารถแวะมาเก็บภาพประทับใจนะคะ รวมถึงเช็คอินลงสื่อออนไลน์ได้ด้วยนะคะสำหรับคนที่กำลังมองหาแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ได้มาเรียนรู้เกษตรผสมผสานร่วมกันไปด้วย และที่สำคัญนะคะ อุดหนุนวิสาหกิจชุมชนนะคะ ก็ต้องไม่พลาดที่นี่เลยค่ะ บ้านไร่ตะวันหวานนั่นเองค่ะ มาไกวเปแบบขวัญแบบนี้ด้วยนะคะเพลินเลยค่ะ บ้านไร่ตะวันหวานแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแบบผสมผสาน มีทั้งพื้นที่ป่า แปลงผักปลอดสารพิษ ฟาร์มเลี้ยงสัตว์มากมาย ทั้งแพะ แกะ วัวนม ควายเผือก จะมีเกษตรกรและเจ้าหน้าที่คอยดูแลสัตว์ในคอกอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ
พื้นที่เรามีอยู่นะคะเราก็ได้แบ่งออกเป็นโซนๆด้วยกันนะคะในโซนของกสิกรรมนะคะเราก็มีไม่ว่าจะเป็นแกะนะคะเป็นควายเผือกนะคะเป็นหัวนมนะเพราะฉะนั้นกิจกรรมต่างๆเหล่านี้รายได้เรามาจากไหนนะคะ ที่เห็นก็คือรายได้จาก รถนำเที่ยวนะคะตัวนี้เองเนี่ยจะช่วยเราก็เป็นค่าใช้จ่ายให้กับทุกคนที่เข้ามาช่วยงานที่นี่นะคะ ตอนนี้เรามีจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนบ้านไร่ตะวันหวานเป็นปีที่2นะคะ พื้นที่เนี่ยเป็นของบ้านไร่ตะวันหวานในส่วนของชาวบ้านเนี่ยก็แบ่งจัดสรรปันส่วนกันนะคะว่า คนนี้สองไร่คนนี้3ไร่นะคนนี้4ไร่จะทำกสิกรรมนะคะ ชาวบ้านตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมด49คนนะคะตอนนี้กำลังทยอยเข้ามานะคะที่จะเป็น มีส่วนร่วม
ตลอดเส้นทางที่นั่งรถรางผ่าน ขวัญได้เห็นหลักคิด ในการน้อมนำศาสตร์พระราชาของพี่สาวันมาใช้ให้เห็นจริงๆ อย่างเป็นรูปธรรม ภายใต้แนวคิด เศรษฐกิจพอเพียง โดยมีชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมค่ะ
ที่วันได้น้อมนำนะคะตาม พระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะคะก็คือ ตาม ศาสตร์พระราชานะคะพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะเพราะฉะนั้นเราได้เอาในแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาร่วมด้วยนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือชุมชนได้เข้ามีส่วนร่วมนะคะเมื่อเกิดบ้านไร่ตะวันหวานขึ้นมานะคะในการที่เราจะสร้างงานสร้างอาชีพถ้าเข้ามาเห็นนะคะในโครงการเนี่ยเราจะมีทั้งกสิกรรมนะคะในโซนของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเรามีการปลูกผักนะคะมีผักพืชสวนครัวแล้วก็เป็นต้นไม้ที่ยืนต้นนะคะเป็นต้นไม้ที่ยั่งยืนด้วย
โคนมแพะตรงนี้เป็นควายเผือกเนอะ ควายเผือกมีกี่ตัวคะ
ตอนนี้มี5ตัวค่ะ มีตัวเล็กเพิ่มมาตัวหนึ่งนะคะเพิ่งเกิดค่ะ
ตอนนี้นะคะน้องตาลก็นำขวัญมาดูสัตว์อีกหนึ่งชนิดภายในบ้านไร่ตะวันหวานก็คือนี่ค่ะเจ้าควายเผือกนั่นเองนะคะ มีป้ายบอกด้วยว่าควายดุอย่าเข้าใกล้ ดุจริงไหมคะน้องตาล
ไม่ค่อยดุค่ะ
มี5ตัว5ชื่อนะคะ มีชื่อเงิน ชื่อทอง ชื่อสุข ใบบุญ แล้วก็รวงข้าวนะคะ อย่างรวงข้าวบอกว่าเพิ่งคลอดมาใช่ไหมคะ ตัวเล็กสุดเลย ดุจริงหรือเปล่าต้องมาพิสูจน์ดูนะคะ ว่าดุจริงไหมอ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะคะ ไม่มีใครห้ามเลย <laughs> ควายเผือกคนเผือกไปก่อนนะ บริเวณนี้ก็จะเป็นซุ้มไผ่เติมรักนะคะ ที่เรียกว่าซุ้มไผ่เติมรักนั่นก็เพราะว่าเราเอาความเชื่อมาจากประเทศจีนใช่ไหมคะ ที่บอกว่าถ้าเกิดคู่รักได้มาเดิน ลอดผ่านซุ้มไผ่จะพบกับรักที่ยั่งยืนรักยืนยงนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็เหนียวแน่นเหมือนดั่งกอไผ่
อ๋อเหนียวแน่นเหมือนดั่งกอไผ่ซึ่งเห็นว่าเหนียวแน่นมากจริงๆ และบริเวณไผ่เติมรักตรงนี้นะคะ ก็จะประกอบด้วยทั้งไผ่ดำไผ่หวาน แล้วก็ไผ่สีสุกนะคะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีความสวยงามต้องไม่พลาดนะคะ มาที่นี่ต้องมาถ่ายภาพ กับซุ้มไผ่เติมรักนะคะ รวมทั้งที่สำคัญต้องพาคู่รักคุณมาด้วยค่ะ โอเค เดี๋ยววันหลังพี่จะมาใหม่ พี่จะพาคู่รักมาเดินด้วย แต่วันนี้เดินกับน้องตาลไปก่อนนะ โอเคไปค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะที่มีความสวยงามที่สามารถมองเห็นวิวสวยๆของบ้านไร่ตะวันหวานได้รอบทิศทางนะคะ ก็คือที่นี่ค่ะ เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวที่สวยงามเรียกว่าจุดคาวบอยนั่นเองนะคะ และที่สำคัญนะคะก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่สามารถมองเห็นพระอาทิตย์นะคะกำลังลาลับขอบฟ้านะคะนู่นเลยค่ะพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะคะริมทิวเขาสวยงามมากๆเลยค่ะ ดูพระอาทิตย์ตกกัน วันนี้ยังนั่งรถรางเที่ยวชมสวนเกษตรในบ้านไร่ตะวันหวานไม่ทั่วเลยค่ะ พระอาทิตย์ก็ลาลับขอบฟ้าไปซะก่อน จุดที่ขวัญยืนตอนนี้นะคะ สามารถมองเห็นพระอาทิตย์สุดท้ายของวันลาลับขอบฟ้าได้สวยมากๆเลยล่ะค่ะ พระอาทิตย์ยามเช้าขึ้นมาทักทายแล้วนะคะ พระอาทิตย์วันใหม่ที่บ้านไร่ตะวันหวานค่ะ เช้าวันใหม่อากาศสดชื่นมากค่ะ เช้านี้ขวัญตื่นมาสูดอากาศบริสุทธิ์บนเนินที่สูงที่สุดของบ้านไร่ตะวันหวานตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อมารอรับแสงแรกของวัน ถ้ามาในช่วงหน้าหนาวก็จะได้เห็นหมอกยามเช้า ตัดกับแสงสีทองสวยงามอบอุ่นมากเลยค่ะ เช้านี้รู้สึกสงบมากค่ะ ได้สูดกลิ่นไอดินดูวิวภูเขา และตอนนี้ขวัญก็กำลังขึ้นไปไหว้ขอพรช้างพระเศวตอดุลยเดชพาหนค่ะ
และสิ่งหนึ่งที่เรา ต้องการที่จะให้ทุกคนได้รับรู้นะคะก็คือ เป็นถิ่นกำเนิดนะคะของช้างพระเศวตนะคะช้างคู่พระบารมีของรัชกาลที่9นะคะได้จากที่นี่นะคะก็คือที่อำเภอลำทับนะคะเป็นสิ่งที่เราชาวลำทับเนี่ยภูมิใจนะคะ
ไปไหว้พระเศวตกันค่ะ ใกล้ถึงแล้วตามมาค่ะ นี่คือพระเสวตอดุลยเดชพาหนเป็นพระยาช้างเผือกประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระเสวตเป็นช้างพลายเผือกโทเกิดในป่าเขตจังหวัดกระบี่เมื่อประมาณพ.ศ. 2494 ค่ะ ถูกคล้องได้ที่บ้านหนองจูดตำบลดินอุดมอำเภอลำทับจังหวัดกระบี่ประมาณปีพ.ศ. 2499 ค่ะ บ้านไร่ตะวันหวานคือศูนย์จำหน่ายสินค้าเกษตรชุมชนแห่งที่ 3 ของจังหวัดกระบี่เพื่อเป็นสถานที่จำหน่ายสินค้าของเกษตรกรไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าเกษตรและเป็นหนึ่งในเครื่องมือในการขับเคลื่อนนโยบายการสร้างความเข้มแข็งในระบบเศรษฐกิจฐานรากเป็นการขานรับนโยบายรัฐบาลเดินหน้าสร้างความเข้มแข็งในระบบเศรษฐกิจท้องถิ่นค่ะ หัวใจสำคัญของบ้านไร่ตะวันหวานคือการยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและศาสตร์พระราชามาดำเนินการเป็นตัวอย่างแบบครบวงจรแห่งแรกของจังหวัดกระบี่ และเป็นแห่งแรกที่ใช้พื้นที่จำนวนมากภายในภาคใต้ที่หมู่ที่ 1 บ้านดินแดงตำบลดินแดงอำเภอลำทับจังหวัดกระบี่โดยมีพื้นที่ 600 กว่าไร่จัดการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติศาสตร์และภูมิศาสตร์คำว่าศาสตร์คือศาสตร์พระราชาคำว่าภูมิคือภูมิประเทศที่มีนั่นเองค่ะ
ส่วนป่าชุมชนที่อยู่ติดกับไร่นะคะ พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นของป่าชุมชนนะคะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยชาวบ้านได้เข้ามาทำกินถึงจังหวะหนึ่งเนี่ยเราก็ขอคืนผืนป่าชาวบ้านก็อยากจะให้เราได้ดูแลด้วยนะฮะก็หลังจากนั้นเสร็จเนี่ยชาวบ้านออกเราก็ได้มอบให้เป็นป่าชุมชนซึ่งทาง ทรัพยากรป่าไม้นะคะได้มาดูแนวระหว่างเขตแล้วแล้วก็ ทางกรมป่าไม้ก็ได้ประกาศเป็นเขตป่าชุมชนเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นการที่ชาวบ้านจะได้เข้าไปทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะอย่างน้อยก็กลุ่มที่มาพักที่นี่ยกตัวอย่างนะว่า มาพัก8คนเนี่ย ต้องการจะเดินป่า8คนใช้เวลา2ชั่วโมงที่จะเดินดูนกดูชมนกชมไม้นะคะในสวนป่าชุมชนนะคะเราก็จะมีไกด์นำนะคะเพราะฉะนั้นเขาเองเนี่ยมาถึงเนี่ยเขามาทำงานประมาณ 2-3 ชั่วโมงเนี่ย เขาก็ได้แล้วอย่างน้อยเฉลี่ยกันนะคะคนละ250 บาท300 บาทนะ ส่วนนี้เราก็เป็นสร้างอาชีพนะคะแล้วก็เราก็สามารถที่จะสร้างจิตสำนึกนะคะให้คนในพื้นที่เนี่ยรู้จักรักป่านะคะก็สร้างป่าขึ้นมานะคะ
จากความมุ่งมั่นและความตั้งใจจริงในการพลิกฟื้นผืนดินว่างเปล่า พื้นที่ป่ารกร้าง ไม่มีน้ำ ให้กลายมาเป็นศูนย์เรียนรู้กสิกรรมธรรมชาติ บ้านไร่ตะวันหวาน วิสาหกิจชุมชนขนาดใหญ่ แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้หลากหลายสายพันธุ์ แหล่งน้ำสมบูรณ์ที่เกิดจากการปลูกป่า การกักเก็บน้ำตามธรรมชาติไว้ ตามแนวทางศาสตร์พระราชาและศาสตร์ภูมิ ปรับสภาพดินเสื่อมโทรมให้สมบูรณ์ เพื่อทำแปลงเกษตร เลี้ยงสัตว์ จัดการการท่องเที่ยวเกษตรในชุมชน ดึงชาวบ้านเข้ามามีส่วนร่วม ดูแลความเรียบร้อยความปลอดภัย ทั้งชุดชรบที่คอยอำนวยความสะดวก ดูแลความสงบเรียบร้อย ภายในวิสาหกิจชุมชนบ้านไร่ตะวันหวาน เกษตรกรมีพื้นที่ปลูกพืชเกษตรหลากหลาย มีพื้นที่จำหน่ายสินค้าเกษตรในราคาสูงกว่าท้องตลาด มีพืชผักปลอดสารพิษ มีพืชไม้เมืองเหนือ ดอกไม้เมืองหนาวสวยงาม ที่หาชมได้ในพื้นที่อำเภอลำทับจังหวัดกระบี่
บ้านไร่ตะวันหวานเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะในการที่จะ สร้างงานอย่างที่บอกนะสร้างอาชีพแล้วก็มาดูว่าการทำเกษตรกรรม กสิกรรม โดยชาวบ้านเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ย ในบ้านไร่ตะวันหวานเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะเข้ามาเยี่ยมชมว่าการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะเป็นการท่องเที่ยวผสมผสานกันนะคะว่าระหว่างการที่เราสร้างงานสร้างอาชีพกับชุมชนนะคะคืนคุณแผ่นดินก็แล้วกันว่าเราต้องการที่จะสร้างน้ำสร้างป่านะคะแล้วก็ถึงวันนี้เองเนี่ยฉันคิดว่า เราทำได้แล้วจริงๆนะคะนอกเหนือจากที่สร้างน้ำสร้างป่าแล้วชุมชนมีรายได้นะคะแล้วก็มีงานทำนะคะทุกคนแสดงออกถึงความ สามัคคีนะคะมีความรักกันนะคะสิ่งนี้เราก็พอใจแล้วค่ะ
นี่คือความสำเร็จของบ้านไร่ตะวันหวาน จากจุดเริ่มต้นแค่ต้องการมีบ้านหลังเล็กๆสักหลัง ในบ้านเกิดของตน กลายมาเป็นศูนย์รวมการพัฒนาชุมชนอย่างครบวงจร ภายใต้ชื่อ บ้านไร่ตะวันหวาน อำเภอลำทับจังหวัดกระบี่ ที่ใครมากระบี่ต้องไม่พลาด สวัสดีค่ะ